สวัสดีครับ พบกับผม อันและแอดและโอตากล้อง พวกผมจะ พาท่านผู้ชมมาพบกับอาชีพหนึ่งที่ว่างจากการทำนา คือการทำอาชีพ เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ เชิญชมครับ ตามมาครับ
ครับ สวัสดีครับ
มานั่ง
เฮ็ดมันก็ได้
อาชีพการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ต้องใช้ความสามารถอะไรบ้างไหมครับ
ต้องมีความสามารถต้องผ่านการฝึกอบรม มีคนมาฝึกอบรมให้
ต้นทุนการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนนี้ใช้งบประมาณประมาณ20,000เศษๆประมาณ21,000ประมาณนี้
กำไรที่ได้
กำไรที่ได้ปัจจุบันมีกำไรอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท
ทุกคนจะต้องแบ่งหน้าที่กันอย่างไร
ทุกคนต้องทำได้ทุกอย่าง เพราะว่ามีการร่วมมือมีการประสาน ถ้าเรียกใช้ก็ต้องได้ทำได้ทุกอย่าง ในกลุ่มงาน
ชุดหนึ่งทำประมาณกี่วัน
ประมาณ1 วันต่อชุด ชุดหนึ่งมันจะมีอยู่ ชุดหนึ่งมันจะมี โซฟาสองตัวกับโต๊ะใหญ่หนึ่งตัว เขาเรียกว่าหนึ่งชุด ชุดหนึ่ง ที่นี่เขาจะประเมินราคาขายประมาณ1,600 บาท ต่อชุด
ไม้ไผ่นำมาจากที่ไหนครับ
ไม้ไผ่ที่ ส่วนหนึ่งจะได้จากการซื้อมาอีกส่วนหนึ่งจะได้ มีชาวบ้านเขาให้มา เป็นบางส่วน
เงินที่ได้จากเฟอร์นิเจอร์ จะนำไปใช้อย่างไร
เงินที่ได้จากการทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยหักต้นทุนแล้วคือกำไรจะมีการปันผลให้กับสมาชิก และก็ให้คณะทำงาน จะให้เงิน100 บาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์100%จะให้ คณะทำงาน 70% ไอ้หักเข้ากองทุน 10%แล้วก็ 20%ก็ เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆในกองทุน
พวกเราลองชมขั้นตอนการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่
มา
ต่อขั้นตอนแรก
ในขั้นตอนตอนแรกเนี่ยเราก็ไปตัดไม้ไผ่มา แล้วก็มาถ่ายเอารูป สองตัว ตอนต่อมาเราก็ไปตัดไม้ ก็นำไม้มาล้าง ทำความสะอาด
เขาแห้งตั้งเขาดำดำ
ขั้นตอนต่อมาก็ เข้าแขนทำแขน ขั้นตอนต่อมาประกอบ ขั้นพื้น ขั้นตอนต่อมาเป็นการประกอบขา ขั้นตอนนี้คือตัวที่ประกอบเสร็จแล้ว มาพี่อัน คือตัวนี้เฮ็ดสีดิ ได้ป่ะ ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนสุดท้ายคือการทาสี สีลงแล็ก
ฟังเสียงแคนแสนเปลี่ยวอยู่เดียวโดดอกคนโสดชาวนาเขาบ้าเถื่อนเพียงนาน้อยหลังคาฟางอยู่กลางเรือนมีไอ้ทุยเป็นเพื่อนคราวเศร้าเหงาหรือไทยกับความร้อนเปลวแดด
ขอบคุณครับที่ให้ความรู้พวกผม เรื่องกับการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เพียงเท่านี้
ฟังเสียงแคนแสนเปลี่ยวอยู่เดียวโดดอกคนโสดชาวนาเขาบ้าเถื่อนเพียงนาน้อยหลังคาฟางอยู่กลางเรือนมีไอ้ทุยเป็นเพื่อนคราวเศร้าเหงาหรือไทยกับความร้อนเปลวแดด